Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle.
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาส รายงานต่อพี่น้องประชาชนแถลงผลงาน ผ่านการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ ในการทำงานสองปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้มีการสรุปประเด็นต่างๆรวมทั้งปัญหาอุปสรรคและก็ความตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นต่อไป เมื่อวานนี้ก็เลยได้มีโอกาสเชิญ พิธีกรรับเชิญทั้งหมดห้าท่านนะครับมาสนทนาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในรอบสองปีที่ผ่านมารวมไปถึงในเรื่องของนโยบายและก็แนวทางต่างๆที่จะได้มีการดำเนินการกันต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ได้มีการบันทึกเทปเอาไว้นะครับและในช่วงที่สองของรายการก็จะได้ไปพบปะกับพิธีกรทั้งห้าท่านนะครับที่ได้สอบถามผมถึงทั้งการทำงานในช่วงสองปีที่ผ่านมาและก็การทำงานที่จะมีขึ้นต่อไปในอนาคตครับแต่ว่าในช่วงแรกช่วงสั้นๆเช่นเคยนะครับก็จะขออนุญาตรายงานพี่น้องประชาชนถึงประเด็นต่างๆที่อยู่ในความสนใจ และก็การทำงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ว่าเริ่มต้นก็คงจะต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เริ่มในเรื่องของการเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีการเดินทางกันโดยเฉพาะกลับบ้านหรือไปต่างจังหวัดกัน มากขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยและความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเราก็ต้องการให้เทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลที่มีการเฉลิมฉลองกันด้วยความสุขนะครับแต่ต้องยอมรับครับว่าทุกปีที่ผ่านมาในช่วงของเทศกาลในช่วงที่มีการเดินทางกันมากๆเราก็ต้องมีการสูญเสีย พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับอย่างปีที่แล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นก็มีถึงสูญเสียถึงเกือบสามร้อยห้าสิบคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากจะขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการเดินทางก็ดีนะครับการเฉลิมฉลองก็ดีขอให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุของการที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนนะครับในช่วงเทศกาลก็หนีไม่พ้นเรื่องของการดื่มสุรานะครับแล้วก็เรื่องของการที่หลับในหรือง่วงนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับเมาไม่ขับนะครับถ้าง่วงก็ต้องหยุดพักนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะฉลองปีใหม่กันได้อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีเรื่องที่มีความสำคัญในระดับของ ระหว่างประเทศก็ว่าได้นะครับที่เป็นชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยสองเรื่องครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่เป็น เรื่องสืบเนื่องมาจากโครงการในพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับในเรื่องของการที่ เราไปผลักดันมาตรฐานเกี่ยวกับการคุมขัง ผู้หญิงนะครับที่อยู่ในเรือนจำหรือมาตรการอื่นซึ่งเป็นเรื่องของการที่มีการควบคุมตัวของสตรี โดยเรื่องนี้ผมก็เคยเล่าให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับในช่วงที่ผมเดินทางไปนิวยอร์กว่าเราได้มีการทำกระบวนการในการที่จะให้มีการปรับปรุงสิ่งที่เป็นกติกาหรือข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ถูกคุมขังนะครับโดยเฉพาะก็คือสำหรับผู้หญิงซึ่งอาจจะมีความต้องการเป็นการเฉพาะหรือมีความแตกต่างออกไปจากผู้ที่ถูกคุมขังทั่วไป ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้ครับสหประชาชาติในที่สุดแล้วก็ได้มีการลงมติให้การรับรองข้อกำหนดที่เป็นมาตรฐานใหม่ในเรื่องของการ ดูแลสตรีที่ถูกคุมขังครับ แล้วก็ได้ให้ชื่อข้อกำหนดใหม่นี้ว่าข้อกำหนดกรุงเทพนะครับหรือ Bangkok Rules ซึ่งก็ถือว่าเป็นการนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยในฐานะที่เราได้มีการริเริ่มและก็ผลักดันเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถือได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ครับสำหรับประเทศอย่างเรานะครับที่ได้มีการทำงานในทางเชิงรุกนะครับทางการทูตแล้วก็นำเอาเรื่องของความก้าวหน้าที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะครับไปดำเนินการจนกระทั่งได้รับความเห็นชอบได้รับความสำเร็จจากการรับรองของสหประชาชาติในครั้งนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ปัตตานีครับ ที่มอปัตตานีได้มีการจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องของอิสลามศึกษาครับแล้วก็ได้มีการเชิญผู้แทนจากบรรดาประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะก็คือประเทศมุสลิม ทั้งในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในตะวันออกกลางด้วย มีผู้แทนมาร่วมจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้มีการประชุมสัมมนากันและมีการออกแถลงการณ์นะครับในวัน สุดท้ายที่ได้มีการประชุม สิ่งที่เป็นผลสำคัญจากการประชุมครั้งนี้ครับก็คือการที่ โลกมุสลิมนะครับได้รับรู้รับทราบถึงสิทธิเสรีภาพที่ประเทศไทยเนี่ยครับให้แก่พี่น้องที่นับถือทุกศาสนานะครับรวมทั้งศาสนาอิสลามครับ แล้วก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของประเทศไทยนะครับในการที่จะ ดูแลและก็ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการพัฒนาในเรื่องของอิสลามศึกษาขึ้นมา และในส่วนของมอปัตตานีเองนะครับก็มีศูนย์ ที่ทำในเรื่องนี้แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้ นอกจากนั้นยังเป็นโอกาสดีครับที่ให้ผู้แทนจากต่างประเทศโดยเฉพาะในโลกมุสลิมนั้นได้สัมผัสโดยตรงกับสภาพความเป็นจริงของพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่ง ผลที่ออกมานั้นก็ปรากฏว่าผู้แทนจากประเทศต่างๆที่ได้มาเข้าร่วมนะครับได้แสดงทัศนะในทางบวกอย่างยิ่งนะครับต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลที่จะมีการผลักดันเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มีการตกลงกันนะครับว่าการจัดประชุมวิชาการในลักษณะนี้ซึ่งประเทศไทยเองและนโยบายของรัฐบาลก็ต้องการให้ปัตตานีนะครับและพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นสามารถที่จะเป็นศูนย์ของเรื่องของอิสลามศึกษาได้ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของพี่น้องประชาชนของเราในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าในภูมิภาคด้วยนะครับก็ได้รับการยอมรับได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็มีการพูดกันว่าจะต้องมีการจัดการประชุมในลักษณะเช่นนี้อีกนะครับอาจจะเป็นในอีกสองปีข้างหน้านะครับที่พื้นที่ ปัตตานีของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของวัฒนธรรมและการศึกษาไปในตัวด้วยครับ นอกจากงานที่เกิดขึ้นที่มีความสำคัญนะครับในสองเรื่องนี้แล้วนะครับก็ยังมีประเด็นที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาในภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความขัดแย้งต่างๆนะครับได้มีการยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉินซึ่งคงเหลืออยู่ในสี่จังหวัดสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินการโดยการใช้ กฎหมายปกตินะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นกฎหมายความมั่นคงที่เรามีการจัดทำแผนและก็มีการจัดตั้งศูนย์ติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จะเป็นหลักในการดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองของสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งผมก็ขอ ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาบรรยากาศของบ้านเมืองนะครับเพราะว่าการยกเลิกการ ประกาศภาวะฉุกเฉินนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับที่เรากำลังนำความปกติสุขเนี่ยกลับมาคืนสู่สังคมของเราผมได้ย้ำหลายครั้งครับว่า พี่น้องประชาชนซึ่งยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างอยากจะมีการเคลื่อนไหวชุมนุมต่างๆนั้นก็ขอให้เคารพกฎหมายนะครับและก็ขอให้คำนึงถึงการรักษาบรรยากาศของบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายครับไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันก็ขอเรียนว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้เองนะครับรัฐบาลก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะมีการยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ที่มีการประกาศกันมายาวนานเรียกว่าห้าปีแล้ว โดยจะเริ่มต้นที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับและหลังจากนั้นก็จะดูความเหมาะสมในพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการมองไว้ในจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาอีก จังหวัดละหนึ่งอำเภอด้วยครับแต่ว่าจะเริ่มต้นที่แม่ลานปัตตานีก่อนนะครับซึ่งการยกเลิกดังกล่าวในส่วนของภาคใต้นั้นจะมีการประกาศพื้นที่ความมั่นคงนะครับเข้ามาเป็นมาตรการในการที่จะมาทดแทนนะครับการประกาศภาวะฉุกเฉินซึ่งก็จะทำให้คล้ายๆกับสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับแล้วก็ได้มีการนำเอากฎหมายความมั่นคงมาประกาศพื้นที่ความมั่นคงไว้สำหรับสี่อำเภอดังกล่าวนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจมากแล้วก็ความจริงก็ต้องถือว่ายังมีความสับสนอยู่นะครับจากเสียงสะท้อนต่างๆที่ออกมาก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการประกันตัวของผู้ที่ถูกคุมขังสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมได้ถือหลักสำคัญนะครับว่าการดำเนินการอะไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ภายใต้หลักของกฎหมายครับ หลักของกฎหมายนั้นก็หมายความว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิของเจ้าตัว นั่นก็คือคนที่ถูกคุมขังอยู่ในขณะนี้ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอประกันตัวครับ และก็การตัดสินใจดุลพินิจว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ ก็คืออยู่ที่ศาลครับไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลไม่ได้อยู่ที่ ฝ่ายอื่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิทธิที่เราต้องเคารพและไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซงนะครับเจ้าตัวมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอและศาลจะเป็นผู้วินิจฉัยครับ โดยเรื่องของการที่จะได้รับการประกันตัวเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะสับสน ไม่ได้หมายความว่าได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดี นะครับหรือไม่ได้หมายความว่าถ้าได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ยแปลว่าที่ผ่านมามีการจับกุมคุมขังในลักษณะที่ผิดหรือไม่ชอบนะครับปัจจัยที่ศาลท่านจะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการประกันตัวก็มีหลากหลายนะครับเช่นว่า ถ้าได้รับการประกันตัวแล้วจะมีปัญหาพฤติกรรมอย่างเช่นไปข่มขู่คุกคามพยานในคดีจะมีการหลบหนีหรือไม่หรือจะออกมา ก่อความวุ่นวายนะครับทำความผิดซ้ำหรืออะไรซึ่ง ในแต่ละคนนะครับแต่ละบุคคลที่ถูกคุมขังเนี่ยข้อมูลก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไป สิ่งที่รัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำเนินการในครั้งนี้เบื้องต้นก่อนหน้านี้ก็คือรัฐบาลได้รับทราบข้อมูลนะครับจากบรรดาองค์กรต่างๆซึ่งทำงานทางด้านสิทธิมนุษยชน ว่ามีผู้ถูกคุมขังจำนวนหนึ่งไม่ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของกฎหมายนะครับซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วก็อาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์ในการที่จะขอยื่นประกันตัวซึ่งรัฐบาลนั้นมีกองทุน ที่ ดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นกองทุนซึ่งทำเรื่องนี้กับบรรดาผู้ถูกคุมขังในคดีอื่นๆครับไม่ได้มีการทำอะไรเป็นพิเศษเลยครับแต่เป็นหน้าที่ตามปกติของกรมคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ของกองทุน เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ก็จะได้ไปดูแลคนเหล่านี้นะครับซึ่งเราเห็นว่า หลายคนเนี่ยไม่ได้ยื่นขอประกันตัวเพราะว่าขาดความรู้ขาดทนายความนะครับแล้วก็หลายคนนั้นก็ความผิดก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับก็ได้มีการดำเนินการไปอย่างที่ผมเคยรายงานให้ทราบก่อนหน้านี้ว่าเราเคยยื่นไปห้ารายนะครับคือเจ้าตัวยื่นไปห้ารายเราก็ไปให้ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ดูแลศาลท่านก็ให้ประกันตัวสามรายนะครับสิ่งที่คณะรัฐมนตรีรับทราบก็คือว่าสำหรับผู้ที่กระทำความผิด ในฐานความผิดที่ค่อนข้างจะเบาบางนะครับยังมีอีกจำนวนพอสมควรนะครับอาจจะประมาณหนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นในการดำเนินการในเรื่องนี้เราก็จะทำแบบเดียวกับที่ได้เคยทำให้กับหลายๆคนมานะครับซึ่งเป็นการปฏิบัติตามปกติแล้วก็ผู้ที่ถูกคุมขังในข้อหาอื่นๆเหตุการณ์อื่นๆหรือความผิดอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือปฏิบัติเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีความเห็นของคณะกรรมการอิสระนะครับที่ท่านอาจารย์คณิตท่านเป็นประธานก็ได้ให้ ความเห็นมาในเรื่องของการที่จะคุมขัง คนเหล่านี้ไว้เป็นเวลานานนะครับท่านก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นปมของความขัดแย้งต่อไปในอนาคตหรือไม่แล้วก็เห็นว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลกับทางศาลนะครับในการที่จะคัดค้านหรือไม่คัดค้านประการใดเนี่ยย่อมมีน้ำหนักนะครับต่อการพิจารณาเพราะฉะนั้นท่านก็ขอให้เราดูแลนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยการดำเนินการในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่คนที่มีความผิดเบานะครับแล้วก็จะเป็นดุลพินิจของศาลนะครับขณะเดียวกันเนี่ย คนอื่นๆนะครับรวมทั้งแกนนำเนี่ยเขามีสิทธิ์ของเขาเองอยู่แล้วในการที่จะยื่นขอประกันตัว และจุดยืนของรัฐบาลว่า จะมีการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องขอเรียนนะครับว่าไม่ใช่เป็นมติคณะรัฐมนตรีที่ไปบอกว่าจะให้มีการประกันตัวหรือไม่ประกันตัวหรือจะคัดค้านหรือไม่คัดค้าน แต่ได้นำเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์บวกกับข้อสังเกตของท่านอาจารย์คณิตเนี่ย ประกอบการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเป็นอัยการ ซึ่งในสภาพความเป็นจริงก็คือว่าเขาจะต้องดูเป็นรายบุคคล นะครับเพราะฉะนั้น ในการดำเนินการต่อไปก็อาจจะมีการยื่นขอประกันตัวบางกรณีก็จะมีการคัดค้านบางกรณีก็จะไม่มีการคัดค้านครับแต่ว่าจะได้คำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่ผมได้เรียนมาให้ทราบทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งแกนนำเองเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีบางรายซึ่งทาง ทางฝ่ายรัฐเนี่ยไม่ได้คัดค้านการประกันตัวแต่ศาลท่านก็ให้ดุลพินิจใช้ดุลพินิจแล้วก็เห็นว่าสมควรที่จะคุมขังไว้แต่บางรายก็มีการคัดค้านเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสบายใจนะครับไม่มีการไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแต่ประการใดแต่เป็นเรื่องที่เป็นส่วนหนึ่งของการปรองดองที่เราจะต้องเอาใจใส่ในการดูแลว่าทุกคนเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมได้รับการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพราะว่ายังคงมีความสับสนในเรื่องนี้ค่อนข้างมากครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูการที่ห้าพิธีกรนะครับได้มาร่วมสนทนากับผมเมื่อวานนี้เพื่อซักถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในรอบสองปีที่ผ่านมาและนโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินการในปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ